กดติดตามและแชร์ต่อให้เพื่อนๆด้วยนะคะ ทางเลือกอื่น สอง คำว่าอะไรจะมีความสำคัญก็ต่อเมื่อเราตัดสินใจแล้วว่าจะซื้อ iPod เพราะเราต้องเลือกว่าจะซื้อ iPod ความจุ ห้า กิกะไบต์ หรือ สิบ กิกะไบต์ดี แต่นั่นถือเป็นรายละเอียดยิบย่อย การตัดสินใจของเราเริ่มต้นจากเหตุผลที่เราต้องมีมันไว้ใช้ ผลิตภัณฑ์ของ Apple ก็เช่นกัน จะมีสักกี่คนที่พูดได้เต็มปากว่า iPod ดีกว่าเครื่องเล่นเพลงรุ่นเซนของ Creative ในเมื่อ iPod เองยังมีปัญหาเรื่องอายุการใช้งาน เมื่อถึงเวลาเครื่องจะหยุดทำงานไปดื้อๆ แถมการเปลี่ยนแบตเตอรี่ก็ยุ่งยาก แต่ความจริงคือถึงเซนจะดีกว่าก็ไม่มีใครสนครับ ผู้คนไม่ได้ซื้อเพราะสิ่งที่คุณทำ แต่ซื้อเพราะเหตุผลที่คุณทำมันต่างหาก และ Apple ก็เข้าใจเหตุผลของตัวเองอย่างชัดเจน พวกเขาจึงสามารถสร้างนวัตกรรมมางัดข้อกับบริษัทที่เหนือกว่าได้ ทั้งยังประสบความสำเร็จในอุตสาหกรรมที่ไม่ใช่ธุรกิจหลักของตัวเองด้วย แต่บริษัทที่ยังไม่รู้แน่ชัดว่าเหตุผลของตัวเองคืออะไรจะไม่โชคดีอย่างนั้น เมื่อบริษัทกำหนดนิยามของตัวเองโดยบอกสิ่งที่ทำ พวกเขาก็จะถูกจำกัดให้ทำได้เพียงสิ่งเดียวเท่านั้น ไม่ว่าคู่แข่งของ Apple จะพยายามนำเสนอคุณค่าที่แตกต่างแค่ไหน แต่ถ้าพวกเขากำหนดตัวตนด้วยสินค้าหรือบริการ พวกเขาก็จะไม่มีความยืดหยุ่นอย่างที่ Apple มี ตัวอย่างเช่น บริษัท Gateway เริ่มจำหน่ายโทรทัศน์จอแบนในปี สองพันสาม หลังจากสั่งสมประสบการณ์ด้านการผลิตจอคอมพิวเตอร์มานานหลายปี พวกเขาก็ดูมีคุณสมบัติเกินพอที่จะขยับขยายมาผลิตและจำหน่ายโทรทัศน์ด้วย แต่เกตเวย์ก็สร้างชื่อในตลาดนี้ไม่สำเร็จจนต้องวางมือจากธุรกิจดังกล่าว ในอีกสองปีต่อมาเพื่อกลับไปจดจ่อกับธุรกิจหลักของตัวเอง ส่วนเดลก็ผลิตเครื่องช่วยงานส่วนบุคคลหรือ พี ดี เอ ออกมาในปี สองพันสอง และผลิตเครื่องเล่นเพลง เอ็ม พี สาม ในปี สองพันสาม แต่ผลิตภัณฑ์เหล่านั้นก็อยู่ในตลาดได้เพียงไม่กี่ปี ถึงแม้เดลจะขึ้นชื่อเรื่องคุณภาพของสินค้าและมีคุณสมบัติครบถ้วนที่จะผลิตสินค้าเหล่านั้น แต่ปัญหาคือพวกเขาบอกว่าตัวเองเป็นผู้ผลิตคอมพิวเตอร์ เราเลยรู้สึกตะขิดตะขวงใจที่จะซื้อ พี ดี เอ หรือเครื่องเล่นเพลง เอ็ม พี สาม จากพวกเขา คุณคิดว่าจะมีสักกี่คนที่ยินดียื่นต่อแถวนาน หก ชั่วโมง เพื่อรอซื้อโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่จากเดล เหมือนอย่างที่พวกเขาทำตอน Apple เปิดตัว iPhone คนทั่วไปไม่สามารถมองเดลเป็นอย่างอื่นได้ นอกจากผู้ผลิตคอมพิวเตอร์ การซื้อผลิตภัณฑ์ประเภทอื่นจากเดลจึงเป็นความคิดที่ไม่เข้าท่าเอาเสียเลย ยอดขายอันย่ำแย่ทำให้เดลล้มเลิกความตั้งใจที่จะเจาะตลาดใหม่ และเลือกที่จะจดจ่อกับธุรกิจหลักแทน เรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นเรื่อยๆ ตราบใดที่เดลและบริษัทอื่นๆ ยังไม่พบจุดมุ่งหมาย เจตนารมณ์ หรือความเชื่อหลักของตน แล้วเริ่มต้นทำทุกอย่างด้วยคำว่า ทำไม พวกเขาจะติดแงกอยู่กับธุรกิจหลักของตัวเองไปตลอดกาล แอปเปิล ต่างจากบรรดาคู่แข่งตรงที่พวกเขากำหนดนิยามของตัวเองด้วยจุดมุ่งหมายไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ พวกเขาไม่ใช่ผู้ผลิตคอมพิวเตอร์ แต่เป็นบริษัทที่ท้าทายสิ่งเดิมๆ และนำเสนอตัวเลือกที่ง่ายกว่าแก่คนทั่วไปในปี สองพันเจ็ด พวกเขาเปลี่ยนชื่อจากบริษัท Apple Computer Incorporated เป็น Apple Incorporated เพื่อสะท้อนความจริงที่ว่าพวกเขาไม่ใช่แค่บริษัทคอมพิวเตอร์ ถ้าพูดกันตามจริงแล้ว ชื่ออย่างเป็นทางการของบริษัทจะเป็นอะไรก็ไม่สำคัญหรอกครับ มันไม่ได้จำกัดว่าพวกเขาจะสามารถผลิตอะไรได้บ้าง แต่สำหรับ Apple การมีคำว่าคอมพิวเตอร์อยู่ในชื่อจะไปจำกัดมุมมองที่พวกเขามีต่อตัวเอง ดังนั้นการเปลี่ยนชื่อจึงเป็นเรื่องของปรัชญาในการดำเนินงาน จุดมุ่งหมายของ Apple นั้นชัดเจนมาตั้งแต่สมัยก่อตั้งบริษัทเมื่อช่วงปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ และไม่เปลี่ยนแปลงเลยจวบจนทุกวันนี้ ไม่ว่าพวกเขาจะผลิตอะไรออกมา หรือเจาะเข้าไปในอุตสาหกรรมไหน เหตุผลที่พวกเขาทำเช่นนั้นยังคงเดิมเสมอ เจตนารมณ์ของ Apple ที่จะท้าทายแนวคิดเดิมๆ ได้ผ่านบทพิสูจน์มาหลายครั้ง ในฐานะบริษัทคอมพิวเตอร์ พวกเขาได้เปลี่ยนทิศทางของอุตสาหกรรมเครื่อง พี ซี ในฐานะบริษัทอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ขนาดเล็ก พวกเขาได้งัดข้อกับบริษัทที่เป็นเจ้าวงการมาช้านานอย่างโซนี่และฟิลิป และในฐานะผู้ผลิตโทรศัพท์มือถือ พวกเขาก็กดดันให้ผู้คร่ำหวอดอย่างโมโตโรล่า อีริกสัน และโนเกียต้องทบทวนตัวเอง ความสามารถของ Apple ในการรุกเข้าไป หรือถึงขั้นครอบครองในอุตสาหกรรมที่หลากหลาย ยังย้อนกลับมาท้าทายการเป็นบริษัทคอมพิวเตอร์ของ Apple เองด้วย ไม่ว่าพวกเขาจะทำสิ่งใด เราก็รู้ว่า Apple ดำรงอยู่เพราะเหตุใด ในขณะที่คู่แข่งของ Apple ไม่เป็นเช่นนั้น ถึงแม้พวกเขาจะเคยมีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจน เพราะมันเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้พวกเขากลายเป็นบริษัทระดับพันล้านขึ้นมาได้ แต่เมื่อเวลาผ่านไปมันก็ถูกลืม ทุกวันนี้พวกเขากำหนดนิยามของตัวเองด้วยผลิตภัณฑ์ที่ทำ และเปลี่ยนจากบริษัทที่เคยมีจุดมุ่งหมายบางอย่าง ไปเป็นบริษัทที่สนใจแต่การขายผลิตภัณฑ์ ดังนั้น ราคา คุณภาพ การบริการ และคุณสมบัติของผลิตภัณฑ์จึงกลายเป็นปัจจัยหลักที่ผลักดันการตัดสินใจซื้อ เมื่อถึงจุดนั้นทั้งตัวบริษัทและผลิตภัณฑ์ก็จะไม่มีอะไรแตกต่างจากคู่แข่ง การสร้างความโดดเด่นหรือความจงรักภักดีในหมู่ลูกค้าจะเป็นเรื่องยากเย็นแสนเข็ญ สิ้นเปลืองเงินทอง และมีแต่ความตึงเครียด การรู้ว่าทำไมบริษัทของคุณจึงดำรงอยู่คือส่วนประกอบที่ขาดไม่ได้เลย ถ้าอยากประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนและรักษาความโดดเด่นเอาไว้ เมื่อไม่มีอะไรแตกต่างจากคู่แข่ง บริษัทย่อมกลายเป็นเพียงโภคภัณฑ์ที่ลูกค้าจะเลือกใครก็ได้ ลองดูอย่างบริษัทผลิตนมสิครับ พวกเขาจะบอกคุณว่าจริงๆแล้ว นมแต่ละยี่ห้อมีจุดที่แตกต่างกันอยู่ แต่คุณต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนมเท่านั้น จึงจะแยกออก ทว่าสำหรับผู้บริโภค นมยี่ห้อไหนๆก็เหมือนกันทั้งนั้น นี่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับสินค้าและบริการแทบทุกชนิดในตลาดทุกวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อผู้บริโภค หรือผลิตภัณฑ์เพื่อธุรกิจ บริษัทต่างๆ พยายามเน้นย้ำสิ่งที่พวกเขาทำและวิธีการที่พวกเขาใช้ แต่ไม่เคยคิดถึงเหตุผลในการทำเลย พวกเขาจึงดูเหมือนเหมือนกันไปหมดในสายตาของลูกค้า และยิ่งต้องดิ้นรนเพื่อสร้างความแตกต่างในสิ่งที่ทำและวิธีการที่ใช้จนกลายเป็นวงจรอุบาทที่ไม่มีวันจบสิ้น พวกเขาต้องปวดหัวทุกเช้ากับการคิดหาวิธีสร้างความแตกต่างให้ตัวเอง ในขณะที่บริษัทที่มีจุดมุ่งหมายชัดเจน ไม่ต้องกังวลเรื่องนี้เลย พวกเขาไม่คิดว่าตัวเองเหมือนคนอื่น จึงไม่ต้องโน้มน้าวให้ผู้คนเล็งเห็นคุณค่าของตน และไม่ต้องสรรหาสิ่งล่อใจที่ซับซ้อน เพราะพวกเขาแตกต่างอยู่แล้ว และทุกคนก็รู้ดี พวกเขาเริ่มต้นที่คำว่า ทำไม ในทุกสิ่งที่พูดและทำ คนบางส่วนยังคงเชื่อว่า แอปเปิล แตกต่างจากคู่แข่ง เพราะความสามารถด้านการตลาด นักการตลาดจะบอกคุณว่า แอปเปิล ขายวิถีชีวิต แต่ในเมื่อรู้อย่างนี้แล้ว ทำไมพวกเขาถึงไม่สามารถช่วยให้บริษัทอื่นประสบความสำเร็จและยืนหยัดได้เหมือน แอปเปิล ล่ะ คำอธิบายของพวกเขาแสดงให้เห็นว่าผู้คนที่มีรูปแบบการใช้ชีวิตบางอย่างเปิดรับผลิตภัณฑ์ของ แอปเปิล ดังนั้น แอปเปิล จึงไม่สามารถสร้างหรือขายวิถีชีวิตแบบใหม่ แต่พวกเขาดึงดูดผู้คนที่มีวิถีชีวิตเช่นนั้นเข้ามาหาต่างหาก คนเหล่านี้เลือกใช้ผลิตภัณฑ์หรือแบรนด์ที่มีลักษณะเฉพาะเจาะจงบางอย่าง เราถึงสังเกตเห็นรูปแบบการใช้ชีวิตของพวกเขาได้ ผลิตภัณฑ์ที่พวกเขาใช้สะท้อนถึงเหตุผลที่พวกเขาใช้ชีวิตเช่นนั้น และเนื่องจาก แอปเปิล มีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจน มันจึงดึงดูดคนที่มีความเชื่อแบบเดียวกันเข้ามา เช่นเดียวกับที่ ฮาร์เลย์เดวิดสัน เหมาะกับวิถีชีวิตของคนกลุ่มหนึ่ง และรองเท้าปราด้าก็เข้ากับวิถีชีวิตของคนอีกกลุ่มนั่นแหละครับ คงไม่ผิดนักหากจะบอกว่าบริษัทสร้างผลิตภัณฑ์เพื่อสะท้อนถึงจุดมุ่งหมายของตัวเอง ส่วนผู้คนก็เลือกใช้แบรนด์หรือผลิตภัณฑ์บางอย่างเพื่อสะท้อนถึงความเชื่อของตัวเองเช่นกัน นอกจากนี้ยังมีคนอีกกลุ่ม ซึ่งรวมถึงพนักงานของ แอปเปิล เอง ที่เชื่อว่า แอปเปิล ฉีกตัวเองจากคู่แข่งด้วยคุณภาพที่เหนือชั้นล้วนๆ แน่นอนว่าการมีผลิตภัณฑ์คุณภาพดีถือเป็นสิ่งสำคัญ เพราะไม่ว่าจุดมุ่งหมายของคุณจะชัดเจนแค่ไหน แต่ถ้าของที่ขายหลอยถ้วย คุณก็แป๊กอยู่ดี ถึงอย่างนั้นบริษัทก็ไม่จำเป็นต้องมีผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุด ขอแค่ดีหรือดีมากๆก็พอแล้ว การดีกว่าหรือดีที่สุดต้องอาศัยการเปรียบเทียบ ซึ่งถ้าบริษัทไม่ทำความเข้าใจจุดมุ่งหมายของตัวเองให้ดีเสียก่อน จะเปรียบเทียบอย่างไรก็ไม่มีผลต่อการตัดสินใจของลูกค้า ยิ่งไปกว่านั้น การบอกว่าตัวเองดีกว่ายังก่อให้เกิดคำถามว่าใช้เกณฑ์ใดในการตัดสินอีกด้วย ตัวอย่างเช่น รถสปอร์ตเฟอร์รารี่รุ่น เอฟ สี่สามศูนย์ ดีกว่ารถมินิแวนรุ่น Honda Odyssey หรือเปล่า คำตอบก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะใช้งานแบบไหน ถ้าครอบครัวของคุณมีสมาชิก หก คน รถเฟอร์รารี่ที่นั่งได้ สอง คนย่อมไม่ใช่ตัวเลือกที่ดี แต่ถ้าคุณต้องการทำให้สาวๆประทับใจ รถมินิแวนของ Honda ก็คงไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีเช่นกัน ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับสาวที่คุณกำลังมองหาด้วย ผมคงไม่อยู่ในฐานะที่จะคิดแทนคุณได้ ผมสามารถสาธยายถึงความน่าทึ่งทางวิศวกรรมของ Honda Odyssey ได้สบายมาก ซึ่งในบางด้านอาจเหนือกว่า Ferrari ด้วยซ้ำ เช่น ประหยัดน้ำมันมากกว่า แต่ผมคงโน้มน้าวคนที่กำลังอยากได้รถสปอร์ตไม่สำเร็จ การที่ใครสักคนจะเลือก Ferrari มากกว่า Honda Odyssey เป็นเรื่องของความชอบส่วนตัวมากกว่าคุณสมบัติของรถ สมรรถนะที่เหนือชั้นกว่าเป็นเพียงแง่มุมที่คนรัก Ferrari ใช้อธิบายว่าทำไมพวกเขาถึงปลื้มมันนักหนา ไม่ต้องบอกคุณก็คงรู้ว่าการประเมินของคนที่มีแนวโน้มจะชอบ Ferrari มากกว่าย่อมไม่เป็นกลางนัก ด้วยเหตุนี้จึงเชื่อว่าสิ่งแรกที่บริษัทควรพิจารณาคือผลิตภัณฑ์ที่มีจุดประสงค์เพื่ออะไร จากนั้นค่อยหาลูกค้าที่มีความต้องการเช่นนั้น ด้วยเหตุนี้ผมเลยจะไม่เถียงกับคนที่พยายามอธิบายว่าคอมพิวเตอร์ของ Apple ดีกว่าของคู่แข่งขนาดไหน ผมขอพูดเพียงว่าปัจจัยส่วนใหญ่ที่ทำให้พวกเขาคิดเช่นนั้น สอดคล้องกับมุมมองของพวกเขาเรื่องความสามารถที่คอมพิวเตอร์ควรมีอยู่แล้ว ดังนั้นเครื่อง Macintosh จึงดีกว่าสำหรับคนที่เชื่อแบบเดียวกับ Apple คนเหล่านี้มองว่าผลิตภัณฑ์ของ แอปเปิล เหนือกว่าคู่แข่งด้วยประการทั้งปวง และการพยายามเปลี่ยนใจพวกเขาย่อมเป็นเรื่องเสียเวลาเปล่า ตราบใดที่ยังไม่ได้ตกลงกันเรื่องเกณฑ์ในการตัดสิน การเปรียบเทียบว่าคอมพิวเตอร์แบบไหนดีกว่า ก็รังแต่จะนำไปสู่การโต้เถียง สาวกของคอมพิวเตอร์แต่ละแบรนด์จะชี้ให้เห็นถึงคุณสมบัติต่างๆที่สำคัญหรือไม่สำคัญสำหรับพวกเขาเพื่อโน้มน้าวให้อีกฝ่ายเชื่อว่าพวกเขาคิดถูก และนั่นคือเหตุผลที่ทำให้บริษัทจำนวนมากต้องดิ้นรนสร้างความแตกต่างให้กับตัวเอง เนื่องจากพวกเขามีข้อสรุปที่ผิดๆว่าต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเท่านั้นที่คิดถูก แต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้าสามารถคิดถูกกันได้ทั้งสองฝ่าย จะเป็นอย่างไรถ้าคอมพิวเตอร์ของ แอปเปิล เหมาะสำหรับคนกลุ่มหนึ่ง ส่วนคอมพิวเตอร์ของบริษัทอื่นก็เหมาะกับคนอีกกลุ่ม ประเด็นในการพูดคุยจะไม่ใช่เรื่องที่ว่าใครดีกว่าหรือแย่กว่าอีกต่อไป แต่เป็นการทำความเข้าใจและความต้องการที่แตกต่างกันแทน การอ้างว่าผลิตภัณฑ์ของคุณดีกว่า พร้อมทั้งแสดงข้อมูลประกอบแน่นหนา อาจกระตุ้นให้ผู้คนซื้อของจากคุณได้ แต่มันไม่ช่วยสร้างความจงรักภักดีเลย หากลูกค้าได้รับแรงบันดาลใจให้ซื้อผลิตภัณฑ์ แทนที่จะถูกกระตุ้นด้วยสิ่งล่อใจ พวกเขาจะสามารถให้เหตุผลได้ว่าทำไมสิ่งที่ซื้อถึงดีกว่าของคู่แข่ง บรรดาผู้นำและบริษัทที่สร้างแรงบันดาลใจเข้าใจดีว่าความจงรักภักดีอย่างเหนียวแน่นเกิดขึ้นจากเจตนารมณ์หรือจุดมุ่งหมายซึ่งสะท้อนให้เห็นผ่านตัวบริษัท ผลิตภัณฑ์ หรือตัวบุคคลเท่านั้น อยู่รอดตลอดไป การรู้จุดมุ่งหมายของตัวเองอาจไม่ใช่หนทางเดียวที่บริษัทจะประสบความสำเร็จ แต่มันเป็นวิธีเดียวที่จะรักษาความสำเร็จให้ยั่งยืน รวมถึงช่วยให้บริษัทสร้างนวัตกรรมได้หลากหลายและต่อเนื่อง หากจุดมุ่งหมายยังคลุมเครือ ก็ยากที่คุณจะรักษาอัตราการเติบโต ความจงรักภักดีของลูกค้า และแรงบันดาลใจที่ผลักดันให้บริษัทประสบความสำเร็จในตอนแรกไว้ได้ เพียงไม่นานคุณก็จะหันไปใช้สิ่งล่อใจแทน ซึ่งถึงแม้จะได้ผลในระยะสั้น แต่ก็ต้องแลกกับความเสียหายมหาศาลในระยะยาว ลองดูอย่างบรรดาบริษัทรถไฟก็ได้ครับ ในช่วงปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันแปดร้อย บริษัทรถไฟถือเป็นบริษัทที่ใหญ่ที่สุดของอเมริกา แต่หลังจากประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ จนถึงขนาดเปลี่ยนภูมิประเทศของอเมริกาไป พวกเขาก็เลิกสนใจเหตุผลในการทำธุรกิจของตัวเอง แล้วเอาแต่หมกมุ่นกับสิ่งที่ทำ มุมมองที่แคบลงเช่นนี้มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจอย่างมหาศาล มันทำให้พวกเขาทุ่มเงินทั้งหมดไปกับรางรถไฟ ไม้หมอน และหัวรถจักร แต่พอถึงช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ ยานพาหนะชนิดใหม่อย่างเครื่องบินได้ถือกำเนิดขึ้น บรรดาบริษัทรถไฟจึงพากันล้มหายตายจากไปจนหมด คุณคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าพวกเขามองว่าตัวเองเป็นบริษัทขนส่งมวลชน บางทีพวกเขาอาจทำสิ่งที่แตกต่างออกไป หรืออาจเล็งเห็นโอกาสที่มองข้ามไป ดีไม่ดีพวกเขาอาจกลายเป็นเจ้าของสายการบินทั้งหมดในปัจจุบันก็ได้ ตัวอย่างดังกล่าวทำให้เราต้องทบทวนเรื่องความอยู่รอดในระยะยาวของบริษัทที่กำหนดนิยามของตัวเองด้วยสิ่งที่ทำ บริษัทเหล่านี้ใช้วิธีการเดิมๆมานานจนแทบจะสูญเสียความสามารถในการเปิดรับมุมมองใหม่ๆ หรือการแข่งขันกับเทคโนโลยีใหม่ไปเลยทีเดียว จะว่าไปแล้วเรื่องราวของบริษัทรถไฟก็คล้ายคลึงกับอุตสาหกรรมดนตรีที่ผมพูดถึงไปก่อนหน้านี้มาก นี่เป็นอีกอุตสาหกรรมหนึ่งที่ไม่ได้ปรับโมเดลธุรกิจให้เข้ากับพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปเพราะเทคโนโลยีใหม่ นอกจากนี้ธุรกิจหนังสือพิมพ์ สิ่งพิมพ์ และโทรทัศน์ก็ส่อแววร่อแร่ไม่แพ้กัน เพราะมีบริษัทจากอุตสาหกรรมอื่นเข้ามาตอบสนองความต้องการของลูกค้าแทนพวกเขาได้ บางทีถ้าอุตสาหกรรมดนตรีเข้าใจจุดมุ่งหมายของตัวเองชัดเจนกว่านี้ พวกเขาอาจมองเห็นโอกาสในการสร้างบริการที่ทัดเทียมกับ ไอจูน แทนที่จะปล่อยให้บริษัทคอมพิวเตอร์คว้าไปครองก็เป็นได้ ในทุกกรณีที่ว่ามาการหวนกลับไปสู่จุดมุ่งหมาย เจตนารมณ์ หรือความเชื่อดั้งเดิมจะช่วยให้อุตสาหกรรมเหล่านั้นปรับตัวได้ แทนที่จะถามว่าเราควรทำอะไรเพื่อให้ได้ชัยชนะ คำถามต้องเปลี่ยนเป็น ทำไมเราถึงทำในสิ่งที่ทำอยู่ และมีอะไรบ้างที่เราสามารถทำได้เพื่อให้จุดมุ่งหมายของเราเป็นจริงขึ้นมา โดยพิจารณาจากเทคโนโลยีและโอกาสในตลาดปัจจุบัน ผมไม่ได้พูดแบบนี้ลอยๆนะครับ เชื่อไหมว่ามีคำอธิบายทางชีววิทยาอยู่เบื้องหลังด้วย ดังที่เราจะเห็นในบทถัดไป มีความสุขมากๆ แล้วพบกันที่ความสำเร็จนะคะ ไฟติ้งค่ะ